นารทะพรหมชาดก ณ เมืองมิถิลา พระเจ้าอังคติผู้ครองนครรู้สึกเบื่อหน่ายราชสมบัติอย่างหนัก ทรงเรียกบัณฑิตทั้งสามเข้าเฝ้าพระเจ้าอังคติ เราอยากรู้หนทางแห่งความสุขที่แท้จริง ชีวิตนี้มีแต่ความวุ่นวายเหลือเกิน จุดเริ่มต้นกษัตริย์ผู้ค้นหาความสงบ และหลงผิดในคำสอน บัณฑิตทั้งสามคนคือ อลาตะ รุจิต และสุธรรม จึงเสนอหนทางที่แตกต่างกันไป อลาตะ สุขคือการเสพกามไม่มีบุญบาป จงใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการ รุจิต ความสุขคือการรอผลบุญจากชาติก่อน เพียงทำจิตใจให้สงบก็พอแล้ว การเผชิญหน้ากับมิจฉาทิฏฐิหรือความเห็นผิด แต่พระเจ้าอังคติทรงเชื่อในคำของอลาตะผู้ที่ปฏิเสธบุญ บาปอย่างสิ้นเชิง พระเจ้าอังคติ หากไม่มีบุญบาปจริง เราก็ไม่ต้องทำความดีให้เหนื่อยเปล่า เราจะใช้ชีวิตให้สมกับความเป็นกษัตริย์ ความหลงผิดที่ทำให้เกิดความประมาทในการดำเนินชีวิต ณ พรหมโลกอันแสนสงบ พระนารทะพรหมทรงเห็นบิดาในอดีตชาติกำลังหลงผิดและจมดิ่ง นารทะพรหมคิดในใจ เราจะนิ่งเฉยต่อความเห็นผิดของบิดาไม่ได้ เราต้องลงไปช่วยให้ท่านตื่น การตื่นตัวเพื่อช่วยเหลือผู้ที่รักจากการทำความชั่ว พระนารทะพรหมจึงแปลงกายเป็นฤาษีที่มีรัศมีงดงามยิ่งนัก ลงมาปรากฏกายท่ามกลางท้องพระโรงของพระเจ้าอังคติ เพื่อแสดงความจริงให้ผู้ที่หลงทางได้ตระหนักถึงอำนาจแห่งกรรม ฤาษีนารทะเริ่มสนทนาโต้แย้งกับพระเจ้าอังคติด้วยเหตุผลและปัญญา พระนารทะหากไม่มีบุญบาปจริงอย่างที่ท่านเชื่อแล้วเหตุใดท่านจึงมีบุญได้เป็นกษัตริย์ที่มั่งคั่งในชาตินี้ การใช้เหตุผลและปัญญาบารมีประกอบการสอน พระเจ้าอังคติทรงโต้แย้งอย่างรุนแรงและแสดงความไม่เชื่อในพรหมโลกและนรก สวรรค์ พระเจ้าอังคตินี่เป็นเพียงเรื่องที่คนขี้ขลาดสร้างขึ้นมาหลอกกันเองเท่านั้น เราไม่เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น ฤาษีนารทะไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ แต่ทรงวางเฉย และเริ่มแสดงอิทธิฤทธิ์แห่งพรหมโลก พระนารทะ เราจะไม่โกรธเคืองต่อความเห็นผิดของท่าน แต่เราจะแสดงความจริงที่ท่านไม่อาจปฏิเสธได้ด้วยตนเอง การรักษาอุเบกขาบารมีขณะแก้ไขความเข้าใจผิด ภาพความงดงามของพรหมโลก รัศมีจากร่างฤาษีนารทะแผ่ปกคลุมไปทั่วทั้งเมือง ทำให้พระเจ้าอังคติประจักษ์ในอำนาจของกรรมที่ตนเคยมองข้าม พระเจ้าอังคติ โอ้ นี่ นี่คือความจริง นรก สวรรค์มีอยู่จริง เราหลงผิดไปแล้ว การกลับมาของสติสัมปชัญญะและการละมิจฉาทิฏฐิ พระเจ้าอังคติกลับมาทำทานและบำเพ็ญศีลอย่างเคร่งครัด ฤาษีนารทะเสด็จกลับพรหมโลกอย่างสงบ การช่วยผู้อื่นให้พ้นจากความเห็นผิดถือเป็นอุเบกขาบารมีที่บริสุทธิ์ที่สุด คือการวางเฉยในความเข้าใจผิด แต่ไม่วางเฉยในการช่วยเหลือ บทสรุปของการใช้เมตตาและอุเบกขาควบคู่